ถือว่าอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสำคัญ ที่พี่น้อง ลูกหลาน ชาวอุบล บ่ว่ามองใดนะครับ ขันย้อนอดีตไป ก็คือจัง สิบเอ็ดปีผ่านไป ป๋าเนาะก็ บ้านเฮานี่บ่น่าเสียเอิ้นป๋าเนาะดอกเอิ้นพ่อใหญ่เนาะก็แล้วกันเนาะ <laughs> เออ เอิ้นพ่อใหญ่เนาะ บ้านนี่นะครับ บ้านชาตรีนี่ บางนี่ก็ยังน้อยๆอยู่นะฮะน้อยๆอยู่ ก็มากินมานอนอยู่นี่แหละ นะครับ สิบเอ็ดปีนี่ผ่านไป จางชาตรีเนี่ยก็อยู่กันตั้งแต่พรรคชาติไทยมานับกัน นะครับ แต่ว่า มันแตกกันตอนที่ ดันเทาเตี้ยขึ้นมาเป็นนายกล่ะลืมอีหยังเบิดทุกอย่าง <laughs> มีหยังก็ถามชาติเบิ่งนะครับ อีหยังก็ขอกูขอกูขอกู นี่แหละมันก็อยู่นำกันบ่ได้นะครับอยู่นำกันบ่ได้ ผลที่สุดผมก็เลยเดินออกจากพรรคชาติไทยตั้งแต่ส่งเสริมให้ หน้าชาติเป็นก็ยังดี พ่อมาเท่าปัญหารก็ได้ต้องแยกกัน ข้อที่แยกกันก็เพราะว่ายุบสภา ว่าสิลาออก ยุบสภาทรงศัพท์ นะครับ ผมก็เลยเดินออกมาจับมือครับพ่อใหญ่จิ๋ว ควบหวังใหม่ ก็เอาพ่อใหญ่จิ๋วก็ได้เป็นนายกนะครับ เป็นเลขาพรรคเป็นคนไปมาจัดการ เป็นเลขาพรรค นี่เท่าทบทวนให้ฟังน้อยๆ พรรคชาติไทยก็เจ๊งตั้งแต่มื้อนั้นนะครับเจ๊งตั้งแต่มื้อนั้น เพราะว่า เพราะว่าเดินออกจากพรรคชาติไทยเบิดมาตาม พ่อใหญ่หนอมาเบิดนะครับ ลูกหลาน มาอยู่พรรคความหวังใหม่ พรรคความหวังใหม่ขึ้นมาเป็นนายกได้ปีกว่าๆโอ้ยก็เป็น เพิ่นเป็นทหารใหญ่เนาะอยู่ในกองทัพก็ใหญ่ที่สุดแหละพ่อใหญ่จิ๋ว แต่ขี้ย้อยโพดว่ะ นั่นก็ขี้ย้อยโพด ได้อยู่ปีกว่าๆมีม็อบมาร้อยกว่าคน อ่ามีเด็กน้อยจากรามคำแหงมาตั้งเวทีดาอยู่ข้างทำเนียบ ล่าออกซ้ำเนี่ย ล่าออกบ่บอกไผซ้ำอืม ผลที่สุด ทักษิณก็